ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของอาจารย์เซียนแปดริ้วนะคะ เป็นตำลาวสายด่วนนะคะ ปกตินี่งวดที่แล้วมาสองทุ่มนะคะ แต่ว่างวดนี้นี่มาเร็วกว่าเก่านะคะ งวดที่ผ่านมานี่เขาอยู่หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้ให้มาแล้วเนาะค่ะสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ อาเซียนแปดริ้วตำลาวสายด่วนให้มาให้มาแล้วเนาะค่ะ ให้มาสี่สองแปด สี่สองเก้านะคะ แล้วก็สี่สองสองสี่นะคะ ทั้งหมดนี้อย่าลืมไปกลับบนล่างเด้อค่ะ พรนภาก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนแปดริ้วนะคะ ที่มีแนวทางมาแบ่งปันทางช่องเฮานะคะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ